จะมาเล่นซ่อนแอบที่สตูใหม่ของบ้านคิวเทโอป้านะฮะถ้าสมมติมันหาเราไม่เจอเราจะทำการยึดสตูมัน
ในหมู่บ้านนี้เนี่ยนะเป็นพันไร่เลยนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเห็นอะไรดำๆ
ตอนนี้ก็ผ่านไปเกือบชั่วโมงแล้วครับทุกคนผมกับตาลจะตายแล้วครับ
พี่ยามเห็นคนใส่เสื้อดำไหมครับไม่เคยเจอทีมงานไหนที่สุดขนาดเนี้ยเชี่ยอย่าบอกอยู่ใต้น้ำนะ
ภาณุ มาทำอะไรตรงนี้ทำไมไม่ไปทำงานถ้าไม่ทำงานแบบนี้เมื่อไหร่จะถึงห้าล้าน sub
เนี่ยก็ไม่บอกให้คนดูไปกด subscribe ถึงห้าล้าน sub ชื่อผมเอกภาณุอีปิกเกมเมอร์นะฮะ
Epic Time ค่ะทุกคน
กดไลค์ช่องใหม่หน่อยครับผมนะกด subscribe ด้วย
กด subscribe Epic Time ด้วยค่ะ
ครับผมวันนี้ครับพวกเราห้าคนฮะตาลโอ๊คแชมป์พวกเราครับใส่ชุดดำมาเพราะวันนี้ครับเราไม่ได้อยู่ที่สตูครับเราอยู่ที่บ้านเฮ้ยเขาเรียกว่าสตูใหม่ไอซิมมันทำมันบอกว่าผมมีสตูใหม่อย่างสามสิบล้านนะฮะผมก็เลยจะมาเล่นซ่อนแอบที่สตูใหม่ของบ้านคิวเทโอป้านะฮะซึ่งผมมีข้อต่อรองไว้ถ้าสมมติเรามันหาเราไม่เจอเราจะทำการยึดสตูมันยึดสตูมัน
กับมูลาหนึ่งคน อ่าแล้วถ้ามันหาเจอเราก็จะไม่ยึด
เราก็จะไม่ยึดแต่ไม่มีทางหรอกเขาไม่ได้อะไรไงแต่ไอซิมไม่รู้เรื่องหรอกภาษาไทยอ่ะคือตอนนี้ครับมันไม่รู้ว่าเรามาไว้ทุกคนเนี่ยตอนนี้ทีมงานอยู่ข้างนอกเนี่ยดูดิทีมงาน standby รอข้างนอกครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงไปเปิดแล้วก็บอกให้โทรเราวิ่งเข้าไปกันเลยเนาะแล้วก็ปล่อยมูหลานไว้บ้านมันมันงงไว้มันหาแล้วเราโทรหาเอาเองนะทุกคนพร้อมยัง
เขาได้อะไร อ๋อ เขานะคะ เออ เดี๋ยวเราจะซ่อนกันภายในบริเวณบ้านแล้วก็รอบหมู่บ้าน
รอบหมู่บ้านด้วยในบ้านมันเดี๋ยวมันง่ายไปต้องรอบหมู่บ้านให้มันหา
แล้วหมู่บ้านใหญ่มาก
เห็นบอกว่าพันไร่มันโทรมาโม้ผมพันไร่ไม่รู้ถึงหรือเปล่าขี้โม้
โอ้
ถ้างั้นครับไม่รอช้าเดี๋ยวลงไปข้างล่างลงแบบเงียบปะลงไปเงียบๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอหน้าบ้านไป นี่คือสตูใหม่ของคิวเทโอป้าทุกคนคือมันไม่ลงคลิปหรอกแย่งมันลงก่อนคือเดี๋ยวแป้งโทรโทรหาคนที่พี่เนียให้เบอร์แล้วพี่ติดต่อพี่เนียเขาค่ะแล้วบอกว่าตอนนี้ให้พี่เนียออกมารับเลยเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวออกมารับอ่ะแยกกันไปบางคนเข้าสตูมันบางคนบางคนมาในหมู่บ้านถ่ายรูปให้มันเห็นว่ามีใครบ้างถ่ายรูปแบบ
ถ่ายรูปก่อน หมู่บ้าน แล้ว
เดี๋ยวนี้ครับ
พี่เดียวดิ
เดี๋ยวนี้ครับ โอเคตามนั้นเจอกันเดี๋ยวพี่โทรหาทีมเองแยกย้าย
เฮ้ยเอาที่นี่ปล่อยมูหลาไว้ในบ้าน เราไม่วิ่งเราขึ้นรถ เราไม่วิ่งนะคะทุกคนเราจะอยู่บนรถแล้วเราก็จะขับวนรอบหมู่บ้านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราไม่ได้ผิดกฎนะเราอยู่ในหมู่บ้านเอกให้อยู่ในหมู่บ้าน
โอ้ยเพื่ออะไรเนี่ย
เราจะได้สตูใหม่ทุกคน
เราไปมัน จับไปเลย ประตูเก่ามันแคบ เราเดินได้ไหม
ไม่ได้วิ่งดิ
แล้วเขาจะสงสัยไหมรถเราไม่อยู่อ่ะพี่ดิม
อุ้ยเขาไม่รู้เขาจำรถพี่ไม่ได้หรอกพี่ไม่ได้ขับปอร์เช่มาถ้าขับปอร์เช่มาจะเป็นที่ต้องสงสัยนะทุกคน
เก่งมากนั่งมือนั่ง
สวัสดีฟิล์ม
สวัสดีค่ะ
เอาอะไรอ่ะ
พี่เอกให้มาพี่เอกให้มา
เอา Epic Time อีกแล้วเหรอ
ใช่
อะไรจะถ่ายอะไรเอาอะไร
ไม่รู้ไม่รู้
มูหลานอันนี้มูหลานใช่ไหมมูหลานนั่งเอาแล้วพี่เอกอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
เขาบอกให้มาหาซิมเฉยๆไม่ใช่เขามีภารกิจให้ซิมทำมีห้าคนกำลังซ่อนตัวอยู่ห้าคนนี้
ให้ผมเลี้ยงหมาเหรอ
ตอนนี้ผมกำลังหาที่ซ่อนอยู่นะทุกคนคือหมู่บ้านใหญ่มากจริงนี่ไม่ไม่เจอที่ซ่อนเลยไอ้ตายโอไปซ่อนแล้วผมต้องซ่อนเดี่ยวฮะรอบนี้กลับคอนโดไม่ได้ทุกคนต้องซ่อนจริงเอาสักพักจะโทรหาไอ้สิบว่าท้าท้าเราหาที่ซ่อนกันแป๊บหนึ่งหมู่บ้านใหญ่มาก
ซ่อนอยู่ในบ้านนี้ด้วยแล้วก็อยู่ข้างนอกด้วยให้ซิมหาถ้าซิมหาไม่เจอศัตรูนี้จะโดนยึดโดย Epic Time
อะไรวะเดี๋ยวในหมู่บ้านนี้เนี่ยนะเป็นพันไร่เลยนะเป็นพันไร่เลยนะ
ข้างนอก ข้างนอกด้วยแล้วก็ข้างในด้วย
แล้วทำไมผมต้องหาแล้วทำไมทำไมต้องยึดศัตรู
ไม่รู้
ถ้าผมชนะหาได้แล้วผมได้เลยเอ้ากูงงกับช่องนี้มากเลยอะไรกันครับเนี่ยโอ้โหเคกูมึงจ้างกูเป็นทีมงานได้ยังโอ้โหปล่อยมาบ้านกูน้ำลายเต็มบ้านหมาก็ไม่เชื่อฟัง
ไม่รู้
ทุกคนภาณุเดินวนว่ะเขาเดินวนว่ะน้องสาว ซ่อนในน้ำเลยเขาหาที่ซ่อนไม่เจอว่ะนอนๆหาที่ซ่อนไม่ได้เหรออดได้ศัตรูแล้วมั้งนั่งดูว่าเอกภาณุเขาจะทำอะไรของเขา
ตอนนี้นะครับทุกคนได้ที่แอบเรียบร้อยแล้ว ร้อนมากๆนัวเนี่ยรอตัด ไม่มีใครฟังเขาเขาก็ไม่เอะใจอะไรนะ
กูต้องหาด้วยอ่ะกูทำอะไรผิดอ่ะเฮ้ยกูต้องหาด้วยกูก็วันดีๆของกูแล้วอะไรอยู่ดีๆบอกยึดศัตรูเนี่ยดูดิโหน้ำลายเป็นลิตร โอ้โหน้ำลายเยอะ
อะไรภาณุขี้โกงเหรอขี้โกงเหรอขี้โกง
คือทุกคนตอนนี้มันหายไม่ได้เพราะว่ามันใหญ่มากทุกคนผมวิ่งเหนื่อยผมไม่รู้จะซ่อนไหนคือตอนนี้ผมว่ามันซ่อนได้แต่ผมว่ามันหาเจอไงแต่อันนี้ผมโทรท้าทายมันก่อน ไอ้คิวเทโอป้าตอนนี้พี่ยึดศัตรูเราแล้วและในหมู่บ้าน
หมาพี่แม่งน้ำลายเต็มบ้านกูแล้วเนี่ย
เช็ดดิเช็ดดิวันนี้พี่จะไม่ได้ซ่อนแอบกับเราตอนนี้พี่ยึดทั้งหมู่บ้านทั้งในบ้านมึงเรียบร้อยแล้วถ้าซิมหายไม่เจอภายหนึ่งชั่วโมงพี่จะเอาศัตรูเป็นของพี่เอาเป้า
เพื่อแล้วไม่ไม่ไม่ทำไมผมต้องทำด้วย
มึงคุ้มมึงได้คลิปเลยได้ลงคลิปกูลงช่องพี่คุ้มเล่นเถอะ
โอ้ผมเป็นตัวหลักป่ะในช่องพี่อะคลิปเนี้ย
ใช่เป็นตัวหลักเลยต้องหาให้เจอไว้เด่นเนี่ยคุ้มจะตายหาเจอเนี่ยก็แบบไม่ได้ออกทั้งคลิปแต่ถ้าหาไม่เจอพี่ได้ศัตรูเราไงหมดเวลาหกโมงเย็นตอนนี้ห้าโมงแล้ว
ไม่ผมผมต้องหาด้วยวะ
เออแค่นี้แหละถ้าช้าแพ้หกโมงเริ่มตัดเวลาแค่นี้แหละ
ไม่พูดไลน์กันก็ได้มาเนี่ยมากินข้าวบ้านผมชิวๆก็ได้ อะไรครับไม่ไม่กูต้องหาด้วยแล้วดูดิน้ำลายโอ้โหโอ้โหมูหลานเก็บลิ้นเข้าไป
ตอนนี้ครับผมตัดสายแล้วมันน่าจะเริ่มหา จิ้มไปแล้วคือคือตอนนี้คือแบบว่าบ้านหมู่บ้านเขาโล่งแล้วแบบชุดเรามันสีดำไงถ้าชุดสีเขียวหน้าหน้าพรางคือมันสีเขียวจริงทุกคนจะให้น้องถ่ายดูดิสีเขียวเขียวเยอะแล้วชุดมันสีดำมันวิ่งเงี้ยมันยาก
อ่าช่องผมชื่อว่า คิว ที โอ ป้านะครับ K Y U T A O P P สวัสดีครับ คิว ที โอ ป้าป้าป้า คิว ที โอ ป้านะครับ YouTube Facebook ไอ จี นะครับทุกคน TikTok ก็มีนะครับแล้วก็ คิว ที โอ ป้า Gamer ยังไม่ได้สร้างนะครับทุกคนแต่ว่ากูกะจะแบบว่าก่อดัง Epic Gamer นิดหน่อยก็กะจะก่อดังก็นั่นแหละก็นั่นแหละฝากติดตามด้วยนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้กูต้องหาใช่ไหมห้าคนเนาะเอาถือว่าหมู่บ้านเนี้ยแม่งใหญ่สัสๆเลยนะคือมันเป็นหมู่บ้านสิบอันมารวมกันอะ รอบบ้านต้องมีสักคนพวกทำคอนเทนต์ก็อย่างเนี้ยแบบว่าเออต้องมีคนหนึ่งอยู่ในบ้านกูว่ามันต้องอยู่ในพงหญ้าตรงนี้เว้ยอยู่ในนี้อ่ะ โอเคไม่น่าอยู่นะ อ่ารอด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 นึกว่าจะอยู่แล้วมีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีว่ะเชื่อเดี๋ยวไม่ได้ซ่อนในบ้านหมดเลยวะ
ทุกคนดูดูเหงื่อผมดิตอนนี้คือคือน่าจะยังหาในบ้านยังไม่เสร็จนะครับ หลายคนอาจจะงงว่าผมอยู่ที่ไหนเดี๋ยวตอนเฉลยก็รู้ฮะเพื่อศัตรูใหม่เรายอมครับผม
เนี่ยมันต้องมีคนหนึ่งที่ขี้เกียจเว้ยซ่อนในรถแม่งเลย โอ้ยรถโคตรสกปรกนี่พงหญ้าโน่นโน่น เชื่อไม่มีว่ะแล้วกูต้องไปหาข้างนอกเหรอ
ไม่รู้
คือมันกะยึดศัตรูกูจริงๆเลยนี่ว่ะได้กูมี item เว้ยถ้ามึงเล่นขี้โกงอย่างนี้เดี๋ยวเราจะใช้อุปกรณ์พิเศษหน่อยอ่า ล้อเดียวเดี๋ยวผมจะขับตัวนี้ตามนี่ความเร็วก็ประมาณสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะทุกคนเหลือกี่นาทีเหลือเหลือเหลือเยอะนี่ โอ้ยชิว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 หายผ่านไปห้านาทีเองไป
บ๊ายบาย
จะหาตรงไหนวะ คือหมู่บ้านผมอ่ะในนี้มันจะเป็นเลขสิบเอ็ดนะมันจะมีแค่สองเส้นเท่านั้นแต่กูรู้สึกว่าตรงนี้น่าจะต้องมีเว้ยเพราะอะไรรู้ไหมรู้สึกได้เออมันเป็นที่หนึ่งที่แบบไม่ใช่หมู่บ้านในนี้ปะวะ กูจะเจอตัวเหี้ยปะเนี่ยทำไมกูต้องทำอะไรแบบนี้ด้วย ไม่กูต้องมาหาด้วยวะโอเคไม่มี
เมื่อไหร่ซิมจะหาเมื่อไหร่ซิมจะผ่านมาแถวนี้ ลอง
ถ้าผมดูไปตรงๆก็ไม่มีอะไรเลยนะทุกคนเพราะว่ามันว่างเปล่านะครับอย่างที่เห็นนะหมู่บ้านผมมันที่อยู่กลางถนนก็รู้แล้วนะว่ามีใครบ้างอะพวกมันก็เห็นไปถึงหน้าหมู่บ้านเลยอะ
เปิดถุงไม่ทันตอนนี้เปิดถุงไม่ทันมันผ่านไปแล้วแต่เปิดถุงแป๊บนึงรอพักเหนื่อยก่อนไป อันนี้ก่อนไปเดี๋ยวก่อนไปยัง
เชี่ยเชี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเห็นอะไรดำๆกูเห็นอะไรดำๆใช่ไหม ไอ้เหี้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่าจะแบบซ่อนพงหญ้าเดี๋ยวไปหน้าหมู่บ้านก่อนดีกว่ากูว่าโอกาสเยอะสุดอะน่าจะเป็นหน้าหมู่บ้านเพราะว่าตรงเนี้ยมันซ่อนไม่ได้บ้านคนอื่นเขาคงไม่ซ่อนบ้านคนอื่นกันหรอกเออเดี๋ยวนะทุกคนเหมือนจะมีรถเอกกับทับทิมหรือเปล่าคันเนี้ยใช่ไหม รถมันเป็นรถที่เหมือนกันหรือเปล่าก็จำไม่ได้ว่าเอกกับทับทิมเนี่ยเอารถออกไปหรือเปล่าเอ้ยเหมือนจะใช่ปะ
อันนั้นคือซิมป่ะน่ะ
ใครยืนอยู่
อะไรดำๆอ่ะ
ใช่ใช่
ไอที่ไม่ที่มา
ซิมบอกแล้วซิมบอกแล้ว
ที่มา
ใช่รถเอกทับทิมปะวะกูไม่ชัวร์ทุกคนกูไม่อยากไปขอดราม่านะที่แบบคนไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยว
ผ่านเราไปแล้วเหรอ
เขาไปสุดนู่น
อ๋อเขาไปฝั่งนู้น
ใช่พี่ยามพี่ยามเห็นคนใส่เสื้อดำไหมครับ ไม่เจอใช่ไหมไม่มีใครออกมาเนาะ โอเคไม่เป็นไรขอบคุณครับพี่ หาต่อกูว่านะถ้าไม่ได้อยู่ตรงนี้กันอ่ะกูว่ามันต้องอยู่ในพงหญ้าแน่เลย อยู่ในนี้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีวะอะไรวะ เอ๊ะไม่มีเว้ยเชื่อแล้วมันจะซ่อนไหนวะหมู่บ้านเนี่ย
ถ้ามีผมก็จับให้พี่เรียบร้อยแล้ว
ปั่นปั่นยามปั่นข้างในกว้างไหมพี่ โอ้มีห้องน้ำด้วยเหรอ เฮ้ยไม่อยู่ไม่มีนี่หว่าโอเคทุกคนไม่เจอนะครับอยากจะบอกว่านึกว่าจะเล่นคำๆไม่เล่นจริงเว้ย กูหาไม่ได้จริงๆหาดีๆเจอนกพิราบสามตัวเองเอาอย่างนี้เมื่อกี้ผมมั่นใจแล้วว่ารถที่จอดอยู่ตรงนั้นนะครับเป็นรถของ Epic Time เพราะว่าไอ้รถไอ้ยี่ห้ออะไรนะอะไรว่า เอ็ม แอนด์ เอ็ม เอ็ม แอนด์ เอ็ม ป่ะอะไรนั่นแหละจอดแถวเนี้ยแต่ไม่มีแล้วแปลว่าอันนั้นคือรถใช่กูรู้ละแม่งปั่นกูตั้งแต่แรกแม่งนอนอยู่ในรถทุกคนเลยดูไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็เสร็จรถคันนี้น่าจะอยู่ที่นี่ครับ
มาอยู่ไกล
อุ้ยอุ้ย
ดับรถดับรถ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยไฟติดไฟติด
ติดปิดดิอันนี้ก็ติด
แม่งโดนกูแล้ว
ตอนนี้ก็ผ่านไปเจ็ดชั่วโมงแล้วครับทุกคนผมกับตาลจะตายแล้วครับ กับตาลจะไม่ไหว
จะไม่กล้ามันเป็นรถคนอื่นเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเป็นเดินผ่านแล้วกันแต่เหมือนจะมีคนแอบอยู่หรือเปล่า กูจอด กลัวแบบว่าผิดถ้าแบบกูทักผิดรถอะไรอย่างเงี้ยปัญหาชัวร์ เออไม่ใช่วะ มองอะไรไม่เห็นเลย Hello darkness Hello darkness old friend หัวความชาวโออาเอ อามูกาชิคากุกาเอชิกา ชิกาดูกาเอชิกาอะไรเนี่ย
เจอใครบ้างยัง
เฮ้ยแต่เอาจริงปะซ่อนกันกากมากกากมาก เปิดเครื่องก็ได้ร้อนไม่ร้อนเลยไง
เขาบอกแล้วให้สตาร์ทรถไว้ถ้าจิมมาใกล้ให้ขับหนี
แป๊บนึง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 
ทุกคนโดนจับได้เพราะพานุเลยบอกให้ขับหนี
ที่บ้านกัน
พี่อะไรมาด้วยนะพี่อะไรมาด้วยนะ อนุมาลอง เขาบอกแล้วพานุว่าแบบให้สตาร์ทรถไว้ทำไมพานุไม่เชื่อเขาว่า
อ๋อมันขับหนีก็โกงไปไง
ขับหนีสิรออะไรล่ะ
เราโกงไม่ได้ทีมเราคนดี
โอ้คลิปที่แล้วไปแอบที่คอนโดแล้วบอกเป็นคนดี
อยู่ที่คอนโดอยู่ที่คอนโด
แหม
เชื่อเถอะเขาเชื่อใจทีมงานเราสามคนไงก็หาไม่เจอ
โอเคกลับมากลับบ้านนะ
เขาเชื่อใจทีมงานเราสามคนไงก็หาไม่เจอ
กูว่าเลย
หาไม่เจอ
เอาจริงป่ะผมแบบว่าไม่เคยเจอทีมงานไหนที่สุดขนาดเนี้ยนึกว่าปลาหมึกตากแห้งถ้าคนเห็นนี่นึกว่าศพไอ้เนี่ย
จริงเหรอขึ้นไปดูดิ
แล้วมันไปตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ย นึกว่าปลาหมึกตากแห้งบ้าไปแล้วมันมันออกไปยังไงวะ
ไหน มันออกไปยังไงเหรอ
เนี่ยมันมีปลาหมึกตัวหนึ่งอยู่อะ
นี่นี่เออนี่ไงมันเปิดได้
เขามึงไปยังไงวะตรงนี้พี่ครับ
เอาเจอแล้วเหรอ
โป้งแล้วโอ้ไปยังไงไปทางไหนก่อน กูตกใจเลยตอนเข้ามามองขึ้นไปมีคนนอนอยู่อย่างเงี้ย
เอาเห็นจากข้างล่างเหรอ
เออเหลือเหลือกี่คนเนี่ยตอนเนี้ย
อีกสอง
สอง
เดี๋ยวน่าจะอยู่ข้างนอกนะทุกคน
เฮ้ยไม่อยู่อยู่ที่บ้านแหละซิม
ไม่ผมดูทั้งหมู่บ้านแล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่ซ่อนอ่ะเห็นไหมพี่ยังซ่อนในรถเลยกระจอกชิบหายกระจอกชิบหายไม่มีที่ซ่อนเนี่ย ทุกคนผมจะไปหานอกบ้านแล้วกันแล้ว
ผมหวังโอ๊กกับตาอันนี้ผมก็รู้โอ๊กตาแต่โอ๊กตาถ่ายมาแบบดูเทียบแคบเว้ยไอ้แชมป์สุดยอดเยี่ยมถึงจะโดนจับได้ก็ความพยายามสูงว่ะ
เอาจริงว่ากูไม่รู้จริงๆเลยว่าอยู่ไหนกัน เชี่ยอย่าบอกอยู่ใต้น้ำนะมึงไปเอาควแมนหรือไงอยู่ใต้น้ำอ่ะ พี่เอก
อะไร
อยู่ไหนอ่ะ
เจอเหรอ
ไม่เจออีกทีเนี่ยห้าหกโมงเย็น
ไม่เจอ
เฮ้ยยอมแพ้แล้วแบบเนี้ย
แพ้เออศัตรูมา
ไม่มันไม่อยู่นอกบ้านเพราะว่ามันไม่มีที่ซ่อนอ่ะแล้วผมเข้าไปทุกบ้านเลยเมื่อกี้เข้าไปเคาะว่าแบบเจอคนสีดำไหมครับแล้วก็เคาะทุกกระจกทุกอันเลยผมแท็กใต้รถแล้วก็รู้ว่าผมว่ายน้ำด้วยนะ
จริงเหรอ
เออในบ่อน้ำไม่เห็นเจอเลย
ฮะ
ขอใบนิดหน่อย
สีดำสีดำไม่ได้อยู่ในบ้านอยู่รอบหมู่บ้าน
ดำฮะ เออ
โอ้ยมึงก็ใบซะโหดเลย
มีสีดำคลุมตัวมีสีดำคลุมตัวแปลว่ามันต้องมีผ้าอะไรคลุมคลุมอยู่งั้นถ้ากลัวผ้าออกปุ๊บเราเจอได้ทุกคนกูรู้ละกูรู้ละมันซ่อนในถุงขยะชัวร์น่าจะเอาถุงขยะมาจากสตูมันเขาบอกเป็นผ้าใช่ไหมผ้าดำดำคลุมตัวอยู่ดำดำคลุมอยู่ใช่ไหม
ใครใครใครไม่มา
ดำดำคลุมอยู่เดี๋ยวนะถุงนี้ใหญ่แปลกๆนะ ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรโอ้โห เล่นขนาดนี้เลยเหรอ
นานมาก
บ้าไปแล้วแล้วแล้วอีกคนหนึ่ง เชี่ย ทำขนาดนี้เลยเหรอบ้าปะเนี่ย เชี่ยสุดไอ้ผมหาเจอหมดเลยใช่ไหมช้าว่ะไม่ช้าแล้วว่ะสรุปว่าทุกคนเกมนี้ผมชนะนะครับทุกคนที่อยากจะบอกว่าก็นะไม่ถึงชั่วโมงกี่กี่นาทีสามสิบสี่สิบนาที
มารอบแรกไม่เห็นเลยใช่ไหม
เนมเจอเจอสองคนเหรอมันมีคนหนึ่งพี่ลืมบอก
อะไรก็ถูกคนก็ครบเลยไง
เหลืออีกคนหนึ่งพี่ลืมบอก
โอ้
เหลืออีกคนหนึ่ง
นอกบ้านในบ้าน
นอกบ้านอีกคนหนึ่งคนนี้
ขี้โกงจ้องเอพิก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 ขี้โกง
อ่ะไปนิดนึง คนนี้ เอาไม่ใบแล้วนะไม่ใบแล้วนะ
เอาไม่ไม่ไปก็ได้สิบนาทีได้ไหมล่ะ
คนนี้สูงประมาณร้อยเก้าสิบ
โอเค
ได้ไปไป
ได้แม่งเอ้ยขี้โกงทุกคนเนี่ย
ไม่จะเอาศัตรูไหมครับทีมเพราะไอ้แชมป์มึงไปใบ้เจมึงไม่ใบ้ชนะแล้ว
ก็นี่ไงผมไม่แค่ดำๆ
มึงบอกมีถุงคุมเขาต้องถุงขยะดิแชมป์ใครจะผ้าคุมไอ้แชมป์มึง
งั้นได้เดี๋ยวผมจะลองดูถุงขยะอื่นๆนะเพราะว่าเมื่อกี้ก็ใกล้ๆก็เจอแล้วจริงๆถ้าเราไปเจอ พี่เอก
หมดเวลา
เจอเจอละเจอละเจอละเขาบอกไปเซเว่นแป๊บนึง
ไหน ไม่จริง
ไม่เจอแล้ว
ไอทีมหมดเวลา
ไอ้นั่นไงก็เขาเชื่อแล้วผมลืมเชื่อเห็นเขาอยู่ในคลิปอยู่
เขาชื่อบูม
เอ้ยบูมมันไปเซเว่น
ไม่ได้ไม่ใช่ไม่เจอทีม
เจอแล้วที่ต้องโทรหา
อ่ามามามาไม่แพ้แล้วยอมแพ้เนี่ยพวกเราเต็มที่นะนอนได้เลยดีใจเอาไปเลย ตัวใหม่นะพวกเนี้ยตามนั้นอืมเราไปอยู่บ้านเก่าเลยนะเราแพ้เรา ไอซิมไอซิมมาโทรบอกทีมเฮ้ยเอารูปปั้นนี้ไปที่คนทีมงานเรามาโอ๊กตามเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเขาหัก
โล่นี้ก็ไม่เอาเพราะไม่เอาของพี่
เอ้ย
อุ้ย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 ล่วงล่วงล่วงเอาไปเอาไปที่อื่นแล้วก็อันนี้ด้วย Social Award เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อนะเป็น Epic Time ที่มันเขียนว่า คิว เค อยู่เอาไปเอาออกนะรูปนี้เปลี่ยนนะเอาเป็นคู่พี่กับพี่ทีมอย่าเอารูปมันมาตั้งตรงนี้พี่ไม่อยากเห็นเจอคลิปหน้าอยากให้ผมทำที่ออฟฟิศนี้เพราะเป็นออฟฟิศผมเราเจอกันครับ ไปย้ายออกนะ
มาแล้วชานม Epic Tea Time หอม อร่อยอยู่ท้อง ราคาเพียง สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ แอด อีปิก Tea Time หรือที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยจ้า
อร่อยจริงๆนะอย่าลืมไปซื้อกันนะครับผม